หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ กล่าวอนุโมทนาในช่วงเช้าๆ นะครับ พอดีอยู่บ่ครับโต๊ะนี้ครับ พอดี หลวงตาพอดีอยู่บ่ครับ
มัน
บ่ได้ก้มยากติครับ
มันบ่ติดนี่พร้อมนะ
โอ้
สุดหัวเข่าวิดพอดีพอดี
เฮ็ดมาใส่เฉพาะมันแล้วพอดีเนาะครับ
ครับ ไม้แดงอย่างดี
โอ้ย กะทนคักเลยครับ
โอ้ย
ตัวนี้ไม้ดู่บ่ครับนี่
ครับ
ตัวนี้ไม้ดู่ ตัวนี้ไม้แดง
ครับ
หนาเป็นหนาเลยนะครับเนาะ
หนึ่ง มันเฮ็ดคักอีหลี
ไม้แดงสามแผ่นจริง
ครับ อย่างหนาพร้อม เจาะแล้วบ่
บ้านไพฑูรย์เฟอร์นิเจอร์เนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้ย ผม
ประชาสัมพันธ์อย่างเพิ่น
ผมฉันแนวอื่นมาแล้ว กาแฟมาแล้วมันบ่ได้
พู้นนะ เจาะเบิ่งในยามหั้นเด้อ เมื่อใดอดแล้วเหรอเจาะโลด
ครับ พระเดชพระคุณครับ มี ครับ หมออยู่ใกล้อยู่ครับ
นู่นนะ เป็นไดแม่นวล
6.1 ครับ
ฮะ
6.1 ครับ
พอดี <laughs> ดูแลสุขภาพ เอา ออกให้พี่น้องได้เบิ่งนำแน่ว่าพระเฮากับบวชแล้วก็ทำหน้าที่เนาะ อันใดทำหน้าที่ได้ก็ทำหน้าที่ มันก็สะดวก หลวงตาว่า <coughs> จั่งว่าโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมฉลองเนาะ
คู่แรก 8.0 ครับผม
ฮะ
8.0 ครับผม
8.0
ครับผม
พอดี
พอดีครับ มันมีประวัตินำนะครับผม
โอ้ เอา สิได้เบิ่งได้แยงสุขภาพ <laughs> บัดนี้สิได้มีโครงการแล้ว บัดนี้เดือนละเทื่อ เนาะ โครงการเดือนละเทื่อ วันที่ 19 ของเดือนว่าซั่น 19 ของเดือน <laughs> เจาะน้ำตาลเบิ่งว่าซั่น ให้พระหมอโจโจ้ <laughs> อ้าว ทางแม่ชี คันผู้ใดอดอาหารแล้วก็ฟ้าวมาเด้อ จักหน่อยเพิ่นสิพิจารณาอาหารได๋ ครูบาอาจารย์เฮาก็ ผู้ใดได้อดอาหารก็นิมนต์เด้อ มื้อเช้าไปบิณฑบาตทางโพนแพง ครูบาอาจารย์ไปหลายเติบ 32 รูป 33 34 35 36 37 กับหลวงตา ไปบิณฑบาตมื้อเช้า โอ้ย เห็นแล้ว อิ่มใจหลวงตาก็ดี <laughs> ทั้งแสนสุขก็บ่น้อย ทั้งบ่อชะแนงก็แบ่งกันไปว่าซั่นเถาะ เบิ่งแล้วก็ โอ้ย อบอุ่นเด้อ เอามาเจาะเลือดเด้อ ญาติโยมก็ดี คุณหมอมาบวชอยู่นำละสะดวก แต่ว่าหลวงตาลดปรารถนาไว้อยู่ ลดได้สมปรารถนาอีหลียังวะ บัดนี้ก็สิเฮ็ดป้ายไปเลยบัดนี้ คลินิกสันติสุข ว่าซั่นบัดนี้ <laughs> โอ้ สาธุ สาธุ <laughs> อ้าว สุขกายสุขใจโยมแม่ คนบุญบ่อิ่มบุญเนาะ <laughs> อ้าว แม่อ่อนมาเจาะเบิ่ง <laughs> อันนี้เพิ่นเอาเปอร์เซ็นต์ดอก <laughs> อย่างน้อย 12 ชั่วโมง เป็นไงล่ะ
ให้ลงชื่อนักธรรมโท นักธรรมเอกครับ สอบวันที่ 10 13 พฤศจิกาครับ
สอบวันที่เท่าไหร่
10 ครับผม
โอ้ นักธรรมชั้นเอก แล้วระบบบัญชี
โตกฐินนั่นแล้วเหรอครับ ตอนนี้กำลังไล่เบิ่งโต 600,000 นะครับ เดือนก่อนๆ หั้นไล่มาแล้ว เหลือเดือนนี้ครับผม เหลือเดือนตุลา
ถ้าเบิกออกมาใน 1,600,000 แม่นบ่
ครับ
บ่เกี่ยวกับของหลวงตานั่น
ครับผม
1,600,000 บัดนี้เพิ่นทำบุญอีหยังแหน่กะ เอาไปทำบุญบัดนี้
ครับผม
แล้วก็พอต่อยอดกฐินกับมันก็ทยอยทยอยมาเรื่อยๆ อยู่ในหั่น
นี่มาต่อมา
ฮะ เพิ่นยังโอนมาอยู่มื้อวานนี่ก็ดี แล้วก็ของเงินอันรูปเหมือนนี่ก็ มันอยู่นำกองกฐินนี่บ่นี่
ตัวแยกก็แยกไว้ครับ ตัวเพิ่นเฮ็ดใส่บุญกฐินก็มี เพิ่นแจ้งมาอยู่ครับ แล้วของอาจารย์ประวิตรกับของหลวงปู่สวยนี่ เพิ่นเขียนว่าร่วมกฐินนะ เพิ่นบ่ทันได้เข้าใจ เพราะว่าบ่ได้ เฮาแจ้งมื้อนี้ เพิ่นบ่ทันได้เข้าใจ ก็เลยเพิ่นเอาลงใส่กองกฐินเพิ่นว่าครับ
เอา คันเพิ่นจะเอารูปเหมือนก็คือใส่รูปเหมือนโลดล่ะ
คือแยกออกมาบ่ครับ แยกออกมาไว้บ่ครับ
ก็แยกออกมาเนี่ยก็เป็นรูปเหมือนนั่นล่ะ
ครับผม
คันเพิ่นว่ารับรูปเหมือนก็คือเฉลิมฉลองวัดล่ะ
ครับผม
จั่งซี้นะ
นี่มีสองรูปนะครับ ที่เอาเข้ากฐิน
แล้วก็มื้อคืนนี่ก็โยมบัณฑิตก็โอนมา 10,000 บาท
อ๋อ มันอยู่ในบัญชีหลวงตาก็มีเท่านั้นครับ
มันก็มี 10,000 บาทอยู่
ไปไล่เช็คเบิ่งเดือนตุลาครับ
นั่นแหละ
มื้อนี้สิพาหลวงพ่อแอดไปหาหมอจักหน่อยกันครับ
บ่เป็นหยัง
ครับ แข้วเพิ่น
นะ
แข้วเพิ่นนะครับ
แข้ว
ครับ
มันเป็นหยัง
มันสิเป็นแมงกินหรือเป็น อาจสิบวม อันนี้คือจั่งใด
มันเป็นนำแข้วบ่
ครับผม อาจสิเศษอาหารเข้าไปทางใน มันไปอุดหรือจั่งใดนี่นะครับ เพราะว่าเห็นเพิ่นคำผสมแหน่ ปลาแดกแหน่ บวมโลดนะครับ
แสลง อันนี้ภูมิแพ้ล่ะ
ครับ
อันนี้ภูมิแพ้ หลวงตาเคยเป็นมาล่ะ นะ จะทำหน้าที่เลย อ้าว ครูบาอาจารย์ผู้อดน้ำ มาประมาณไม่น้อยกว่า 12 ชั่วโมง นิมนต์เจาะดูไข ดูเบาหวานเด้อ นิมนต์มาดูได้เลย มาเจาะได้เลย หมอพระโจโจ้ หมอกำลังดูแลอยู่เด้อ ครับ ผู้ใดที่เจาะ ได้อดน้ำอดหยังไว้เบิดทุกอย่างแล้วก็มาเจาะเบิ่งให้มันสบายใจ คันมันค่อนข้างสูงก็สิได้ดูแล คันต่ำหลายก็สิได้ดูแล คันสูงนี่หมอบ่ค่อยย้าน คันต่ำหลายนี่หมอย้าน อ้าว มาเจาะ มาเจาะละ จุย <laughs> เฮาต้องฮักเฮา เฮาต้องดูแลสุขภาพ ดูแลสุขภาพ บัดหากเป็นหยังมาก็สิได้ดูแล รีบดูแลรักษาเด้อ ญาติโยมก็คือกัน คันอดอาหารมาก็เป็นได้ละซุย มันจั่งสบายใจเลย นะ
ปู่อุบลครับ ปู่อุบลรับมันตา
ต่อจังหั้น
นี่ครับ
โอ้ ปู่อุบล โอ้ย เบิ่งทางหลังก็คือเว้ย เฮ็ดดีอีหลี เนื้อละเอียดพร้อมนะ มีผมพร้อมนะ ผมหลวงตาเอาให้เนี่ย
โอ้ ครับ เกศา โอ้ ครับผม
ครับ
โอ้ ครับ
ขอกระตุ้นให้บ่อเอเอนะครับ
ไป
บ่อเอเอ บ่อเอเอ นายเอนะครับ อดัมนะครับ แล้วสิเมือมื้อแลง
เออ
บ่อเอเอ บ่อเอเอ
ก็บ่ให้เรามาเอา
เราฝากแม่เรามา
หัวหน้า
แม่เราว่า แม่เราขอ มื้อแลงเราสิเมือว่าซั่น บ่อเอเอ บ่อเอเอ
คือบ่เอาจักองค์หนึ่งมาไว้นี่แน่เว้ย เอามาไว้วัดเฮานี่นะ เอา นี่มัน เอายับมานี่แน่แม่เว้ย มันประเทศดีอีหลี
ครับ ดีครับ เออ เห็นอยากจะเห็น โอ้ เออ
โอ้ เขาเจ้าเฮ็ดผมคืออีหลีเนาะ
ครับผม
สาธุ เจริญในธรรมขนาดเด้อ หนักเติบอยู่เด้อขนาด
เอามาไว้ เอามาไว้อัน
เอามาไว้นี่ องค์หนึ่งนั่นล่ะ เอามาโลด
ครับผม เอามาไว้ในวัดนี่ก็เหลืออยู่สามองค์ครับ
ยังเหลือสามท่านบ่
ครับผม เหลือสามครับ
เอ้า มหาพงษ์เขาว่าอยู่แปด
ตอนแรกเหลือแปด บาดนี้เขา หลวงตามื้อเช้านี่อีกสองครับ โยมดิษที่ว่าโอนมาอีกหนึ่ง แล้วก็ญาติของเราอีกหนึ่ง ตอนแรกมันเหลือหกนะครับ
เออ เหลือหกประมาณ
ครับ รายละเอียดอะไรอยู่
แก้วมาไปแล้วไป เอามาไว้นี่ว่าวัดบ้านเก่าบ่อว่าซั่น นิมนต์นะครับ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ที่มีความประสงค์จะดูน้ำตาลในร่างกายของเรา พอดีหรือไม่พอดีเด้อ แม่ออกพ่อออกที่อดอาหารอดน้ำมา กะมาเจาะได้เด้อ อ้าว ขอ สาธุ สาธุ โอ้ เมื่อใดสิได้ปลงผมอีก
หลานสาวค่ะ
สาธุ สาธุนะ
ค่ะ เดี๋ยวต้องอยู่ ขออนุญาตอยู่วัดหลวงตาสักอาทิตย์หนึ่ง
อยู่ตลอดเลย
บ้านน้ำท่วมค่ะ
เออ
ที่อุบล
อยู่ตลอดเลยก็ได้
อยู่ตลอด เดี๋ยวอีกสัก
เด้อ
ระยะหนึ่ง
อยู่ตลอดเลยก็ได้เลย สาธุ สาธุเลย เย็นๆ เด้อ เออ นี่ยับมันนี่ บ่คลำก็จังซั่นแหละล่ะ เว้ย แพงเจ้าของนั่นน่ะ เด้อ อย่าเฮ็ดคือบ่ดูแล บ่รักษา บ่ฮักร่างกายหลายนะ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน นัตถิอัตตสมัง เขมัง ความรักเสมอด้วยตนไม่มี คันเฮากินของแสลง แสดงว่าเราไม่รักตน ไปละ เออ เจาะแล้วบ่เบาหวาน ฮะ เออ อ้าว นิมนต์นะครับ ครูบาอาจารย์ <coughs> มาจากบิณฑบาต แล้วผู้อดน้ำ เพื่อจะได้เจาะเลือด ครับ แล้วก็ดูแลเบาหวานโดยเฉพาะ พระโจโจ้ หมอประจำเด้อ <coughs> เรียกว่าหมอประจำ <coughs> หมอประจำวัดบ้านเก่าบ่อ <coughs> จะเบิ่งหม่องใดหม่องหนึ่งในโต๊ะหมู่นั่นล่ะ เอาโต๊ะหมู่เข้าข้างกลาง กลางโต๊ะหั่นน่ะ กลางโต๊ะหมู่นั่นล่ะ จัดซะก่อนน่ะ เออ นั่นแหละ โอ้ โยมแม่วัน คึดฮอดจันเสริม
แม่วันว่ากฐินปีหน้าแม่วันจอง 100,000 นะคะ
ใช่ก่อ
กฐินปีหน้าแม่วันจองไว้ 100,000 นะคะ
โอ้ ปีหน้าเนาะ
เสริมค่ะ ปีหน้าเนาะ
เออ สาธุ สาธุ
หาไปตีมันนานมาก
เออ โอ้ คุณยายวัน คึดฮอดตาเสริม เพิ่นว่าร่วมจองกฐิน เพิ่นว่าปีหน้าเด้อ วัดเก่าเฮาคือสิมีเท่านี้แหละ เบิ่งทรงเนาะ จองไว้ทำบุญ 100,000 บาทเด้อ อนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ อันใดก่อน
ลูกชายเพิ่นว่าเพิ่นขอสึกค่ะ
เออ เอา เดี๋ยวสิให้สึกดอก จ้ะ มันจำเป็นเนาะ เออ
พอดีอยู่ครับ
เออ พอดี มันจั่งต่ำกว่าครูบาอาจารย์เพิ่น <coughs> รูปเหมือนหลวงตาเกือบเบิดแล้ว เอาไว้วัดเฮาซะ จักสองสามองค์เด้อ เจ้าของ สาธุ <laughs> เอา แม่นหยังล่ะ
ใช้หนี้สงฆ์
โอ้ เอา เพิ่นมาขอผมหลวงตา เอาไปใส่ไปเฮ็ด รถเฮ็ดดีดี ยังว่า ว่าแม่นผมอีหลี แล้ว โอ้ ว่าแม่นคนอีหลี ยังว่า เบิ่งผมก็ดี เฮ็ดพอดีพอดีอีหลี ยังว่า อันฝ่ายเจ้าหน้าที่เด้อ เอาไว้วัดเนาะ สามองค์เด้อ หนึ่งองค์ สององค์ สามองค์ เอาไว้สี่องค์ซะ เด้อ เอาไว้สี่องค์ คันเบิดแล้วก็เซาเด้อ อันนี้แจ้งให้ทราบ เอาไว้โบสถ์อันหนึ่ง วิหาร โรงครัว โอ้ย เอาไว้ห้าก็ดีดอกเว้ย นะ
แค่สามครับ
เอาไว้ซะเด้อบัดนี้เด้อ
ไปโบสถ์ แสดงว่าหมดแล้วครับ เอาไว้ครับ ตอนนี้เหลืออยู่ ล่าสุดนี้เหลืออยู่สี่ครับ
ฮะ
เหลืออยู่สี่ครับ
พอดีเอาแหละ เอาไว้สี่แหละซั่น
ครับ
<laughs> เอาไว้วัดเฮาสี่ซะ <coughs> ญาติโยมครูบาอาจารย์เพิ่นทำบุญเฉลิมฉลองหอพระแก้ว รวมแล้วก็ 26 เนาะ ที่ทำบุญมา ก็จั่งโยมบัณฑิตองค์หนึ่งที่เจ้าของเพิ่นเฮ็ดเองน่ะ ก็รวมแล้วเป็นห้าองค์ ก็จองเป็นเจ้าภาพแล้ว 25 องค์ก็เบิดแล้วบัดนี้เด้อ รวมแล้วก็ 25 ที่ทำบุญ ก็เป็น 250,000 บาทเด้อ อนุโมทนาเนาะ <coughs> ขออนุโมทนาเด้อ คุณสุวิตา มิ่งขวัญ วงเล็บนิ่ม เพิ่นถวายผ้า ถวายผ้ามา มาประดับประดาตกแต่ง แล้วก็ทำบุญกฐินวัดบ้านเก่าบ่อนี่ 500 บาท และคุณโยมนวรัตน์ เด็กหญิง นนทรัตน์ เด็กชายณัฐภูมิ มากน้อยเนาะ <coughs> บ้านนาเชือกน้อย ตำบลหนองเทาใหญ่ อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม เพิ่นมาทอดกฐินที่บ้านเกิดเพิ่น บ้านอาจารย์มหาหัสดร เพิ่นถวายบำรุงบวรพุทธศาสนามาเนี่ย บ้านนาเชือกน้อยนี่ ตำบลหนองเทาใหญ่ อำเภอปะปาด จังหวัดนครพนม 10,000 บาท และญาติโยมทุกฝ่ายบ้านนาเชือกน้อย ทำบุญถวายบูชาธรรมอีก 2,000 บาท คุณยายหวัน ยุตตนันท์ พร้อมลูกหลานบ้านแก้งเหนือ ร่วมทำบุญกฐินวัดบ้านเก่าบ่อ จำนวน 3,100 บาท พระมหาธนศักดิ์ มหาปุญโญ ถวายหลวงตาเนี่ย งานบุญกฐิน 300 บาท พ่อเลื่อน แม่เรนู น.ส. ลัคนา พูนเกิดมะเร็ง นายสุพจน์ นางมาลัย ถิ่นโคกสูง น.ส. สุเพ็ญศรี หานสันเทียบ คุณจินตนา หานสันเทียบ จังหวัดโคราช ทำบุญกฐิน วัดบ้านเก่าบ่อของเรานี่ โยมพ่อโยมแม่ของอาจารย์กุ้งที่มาสร้างพระ วัดบ้านเก่าบ่อ วัดปฏิรูป วัดคำเม็ก พู้น ไกลๆ อยู่อุดรธานีเนาะ อันนี้เพิ่นร่วมทอดกฐิน 3,500 บาท อันนี้จึงขออนุโมทนาสาธุ รายการทำบุญเนาะ พระฤทธิชัย เด่นภูริปัญโญ พร้อมอุบาสกอุบาสิกา อันนี้ย้อนหลังเด้อ ทำบุญบำรุงวัดบ้านเก่าบ่อ 1,000 บาท คุณแม่วรรณา มานิตยกุล และครอบครัว ถวายภัตตาหารนี่ 5,500 บาท คุณจินตาพร ขลังธรรมเนียม 500 บาท คุณกัญญารัตน์ สุขสวัสดิ์ อีก 100 บาท คุณปฏิมาพร เหรียญทอง 200 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 6,300 บาท แล้วก็ถวายต้นโพธิ์เจ็ดสีหนึ่งต้น เทียนน้ำมนต์ขี้ผึ้งแท้ 30 เล่ม และไทยทานอื่นๆ เนาะ จึงขออนุโมทนาสาธุการ คุณเนรมิต คุณปฏิมาพร เหรียญทอง คุณสุภกรเนาะ เหรียญทองถวายส่วนตัวหลวงตา 2,600 บาท คุณจินตาพร นี่ขลังธรรมเนียม และครอบครัวทำบุญบำรุงธาตุขันธ์หลวงตา 500 บาท ดอกเตอร์สันกิจ พุทธรักษ์ บริษัทธนบัตรกรุ๊ปจำกัด ถวายเพื่อให้หลวงตาบำรุงบวรพุทธศาสนานี่ 20,000 บาท อันนี้จังหวัดปราจีนบุรีเด้อ อ้าว เสียงระฆังดังเลยเด้อ อ้าว ญาติโยมบัดนี้ ลงมาลุ่มมื้อสุดท้ายซะ สิ้นโครงการใครสะดวก มานั่งทางลุ่มซะบัดนี้ ถวายสังฆทานซะก่อน เบิ่งแล้วเวลาพอดีพอดี